เดี๋ยวเราไป check out กัน จะจะจะ check out ต่อต้องลงลิฟต์นะ ตอนนี้เราอยู่ชั้นสามอันนี้ เราลงลิฟต์นะ เดี๋ยวเราลงลิฟต์มา ลิฟต์มาแล้ว แต่อันนี้ เดี๋ยวเราลงชั้นหนึ่ง นี่ลิฟต์อยู่ชั้นสอง ชั้นหนึ่ง แล้วลิฟต์มันเราเปิด ลิฟต์มาแล้ว check out ก็กันนะคะ
สามสองห้า สามสองแปดสามสองเก้า
เดี๋ยว check out ก่อนนะ เดี๋ยว check out ก่อนนะคะ
รอไป
เดี๋ยวนั่งรอก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวเราเราจะกลับแล้วนะ เราต้อง check out ก่อนนะ ห้อง สามหนึ่งหนึ่งฮะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะเข้าเข้าไปในแมปลง ลง วัวไวเวทด้วยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพักมามาคืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใครให้หนูได้นะคะบ๊ายบาย